นี่ใช่ไหมกำลังกรีดนะครับไปกิ้งสายอ่อนนะครับ ไปที่ตัวแผงนะครับ วี ซี ที นะครับสองคูณสองจุดห้านะ ดูปลายดูท้ายอ่ะอย่างนี้ อ่ะมาใช่ไหมจะจับไปฮะ กิ้งกิ้งไหมกิ้งกิ้งพยายามกิ้งดีกว่า อ่ะกิ้งออกนะครับจะดีกว่า
ฮอดเวลาสั่ง
เออเดี๋ยวก็รู้ครับ
ฮอดฮอดก็ได้
เออมาเจ้าของมาดึงดึงไม่ได้ครับผมจะ ตามสร้างขึ้นไป ดึงไปถึงหน้าประตูนั้นนะเข้าประตูไปนิดนึง อ่า ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งดึงมันนะอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเอาค่อยค่อยไปไหม โอ้ยมันแม่นบ่เนาะ อ่าช่างเมย์เริ่ม อ่าอายก็หลงพี่ศึกมาใหม่ปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะแย่ครับตรงนี้นะครับ
นี่บ่
อ่าจะตั้งคันเอาตรงนี้ อ่านะครับ อ่าช่างเมย์ลอยไปนู่นแล้วนะครับ อ่ะ สร้างลมไปแล้วครับลมไปแล้วครับลม สร้างลมแล้ว กิ้งกลับมากิ้งกลับมาไปนี่นะ กิ้งเบิดเลยกิ้งเบิดเลยเพราะต้องดึงครับคุณเลย อ่ะจะหมดแล้วนะครับ อ่ะหมวกมีกระบอกใส่เนาะสร้างมี
โอ้บ่ได้ใส่เอ็มร้อยเว้ย
เออเออ ตัวนี้ตัวโอเค อืมอ่ะต่อไปก็จะมาย้ำแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ตัวโน้นมันบวก บวกจะต่อกับลบลบจะต่อกับบวกนะ เดี๋ยวสำคัญ ตัวเมีย ตัวนี้ก็คลายหน่อยนึงนะครับ แล้วแต่เทคนิคนะบางคนก็ เดี๋ยวปอกสายก่อน นี่แหละมันจะย้ำพิษตรงนี้แหละ ตัวนี้ก็จะใช้สาย วี ซี ที เอานะครับ ประหยัดนะไม่ใช่อะไร มันมีเปลือกหุ้มนะครับ โอ้มันต้องดึงห่างกันนี่หว่าลืมไป ต้องฉีกห่างกันอยู่ ตอนนี้ก็อย่างนี้ก่อน ก็ฉีกเอา ตัวลบจะเป็นขั้วบวกเนาะ ตัวบวกจะเป็นลบ ร้อยนี่กัน ร้อยก่อนเดี๋ยวมันจะลืมนะครับไม่ใช่อะไร แล้วก็ย้ำ ถึงจะเข้านี่นะ คัตเตอร์มันมาอีก
โอ้ยจะแม่นเขาเฮ็ดไหมคนใส่คักในโทรศัพท์นี่ก็ได้
อืม
จะเฮ็ดจังไดก็ได้บ่
นะตอนนี้ก็พับนะครับตรงไหนก็พับตรงนี้ ตรงนี้ใช้ครีมจริงๆต้องใช้ปังจกนะครับไม่มีก็เนี่ย ตรงนี้ก็ย้ำเนี่ย ย้ำสองครั้งนะครับ กันเหนียว ก็ลองดึงดูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอาตรงนี้อีกทีดีกว่าเสียว ดึงดูนะอันนี้ก็เสียบเข้านะครับ ดันให้สุดนะครับ แล้วก็หมุน นี่นะ จะดังแป๊กครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ไปต่อกับตัวเมียนะครับ บางคนเขาก็จะคลายอย่างนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องออกก็ได้แล้วก็ แหย่เข้าไปก็ได้ ตัวนี้พับให้ใหญ่หน่อย ตัวนี้เหมือนกัน สองข้าง ตัวนี้ก็นี่นะครับคลายตัวนี้ แล้วก็ดันเข้าไป ดันให้สุดแล้วก็หมุน สังเกตได้จะดึงไม่หลุดนะครับ นี่นะ โอเคที่เหลือก็ไปเสียบฝั่งโน้น ไปที่แผงเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปแยกปลายกัน โอเคลากไปแล้วนะครับ มันไปเสียบนี่ก่อน ใช้งานก่อนต้องไปตัดเหล็ก
แค่บักยาวเลยตัวนั้นปะ
นั่นบ่
สายครัว
บวกลบบวกลบเดี๋ยวมันจะสลับกันนะครับ ตัวเมียไอตัวผู้เสียบเข้าตัวเมีย เสียบลบแล้วตอนนี้ก็ตัวเมียไปเสียบบวกดึงมา มันจะห่างกันอยู่ นี่นะครับ นี่ก็เสียบบวกฝั่งนี้ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับตัวผู้ตัวเมียเรียบร้อย โอเคไปวัดไฟฝั่งโน้นครับ หน้าบ้านใส่ปลั๊ก test กันเดี๋ยวจะไป test ไปสายร้อยเมตรนะครับที่นู่น หน้าบ้านเลยนะครับ จากกลางทุ่งนา ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะต่อปลั๊กก่อนนะครับวะตัวนั่นละ เดี๋ยวนี้ ตั้งโวลต์นะครับวัด ดี ซี ก่อน อย่าให้ชนกันนะตอนนี้โวลต์สูงแล้วนะ วางกับพื้นก่อนได้ วัดก่อนไฟมาไหม โอเคมาแล้วนะครับ สองร้อยหกโวลต์นะครับเท่าที่เห็น นี่นะ โอเค เดี๋ยวต่อปลั๊กกัน ช่างเมย์ต่อ เช็คเครื่องใช้ไฟฟ้านะหินเจียลูกหมูสว่าน มา มามามาจะแม่ต่อนะครับ ต่อก็ต้องระวังนะตอนนี้ยังไม่ผ่านฟิวคันเอาอะไรนะครับ ตรงกงก่อนต้องใช้งานก่อน ช่างเมย์จากกล้อง ดูก่อนตัวนี้เป็นขาเสียบกดหรือเปล่าอ๋อเป็นขากด ขากดตัวนี้ต้องใช้ไขควงแบนเดี๋ยวรอกันแป๊บนึง ต้องมีตัวช่วยนะครับตัวนี้กดแบน นี่นะ กดใส่ออดนะครับกด โอ้ตัวนี้มัน มันเล็กไปนะ มันไอ้รูเล็กนะครับแป๊บนึง ต้องใช้เช็ดแลม เดี๋ยว โอเคต้องใช้เช็ดแลมกดครับ ตัวนี้จะพอดีนะครับ โอ้เดี๋ยว ลืมไปต้องแย่ครับผ่านบล็อกลอยก่อน ระวังนะอย่าให้สายช็อตกันนะ มันจะฟูบเลยนะครับ มันจะละลายไปเลยนะ จะไหม้นะครับ ตัวนี้ยาวหน่อยไม่เป็นไรครับ ชั่วคราวก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ต่อต่อไปฮะ N เป็นลบนะครับตัวนี้
เอาเดี๋ยวนี้ว่าเขามันต้มเย็นด้วย
เออเดี๋ยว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 กันไกลแล้วครับไกลแล้ว สร้างถ่ายวิดีโออยู่ สิลอง test ไฟ test แผงกัน
มันเฮ็ดไปนำสาธิตไปนำถ่ายวิดีโอไปพร้อม
อืม ถ่ายลง YouTube จากไหนกัน
เพื่อผู้เฮ็ดบ่เป็นมันบ่
แมน เราจะได้รู้วิธี test วิธีอย่างหลายๆอย่าง
แต่ว่าบอกแล้วก็เฮ็ดเป็นก็มีกระทบไป
อ่า
พี่ว่าไปมันก่อน
ทีนี้ก็ปลั๊กธรรมดานะ
ร้านซีเมนต์
คนนะคนละคนก็ลืมพักไปวัดคนละคนก็ลืมเอาฟองเบียร์
อ่า
โอ้ยเมาหลายเด้
แป้งผักมาว่าน ฟองเบียร์ก็พอเคย
มันบ่ได้ลืมมัน
โอเค
ขวดที่สามเลยจะมาขวดใหญ่น่ะ
เราใช้กันนะครับแล้วก็
บ่ได้ลืมกินแล้วคักไว้ส่วนผัวไปเมื่อเพราะฉะนั้น
วัดไฟอีกทีนะครับ
ว่าสิไปบ่ยากกันบ่เด้
L เอา L เป็นบวกนะตัวนี้
เสียนะ
ตัวนี้ร้อยเหลือร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อไปก็จะใช้ จะใช้ไฟแล้วตอนนี้เราสาธิตใช้สว่านก่อน นะครับ ตัวนี้ก็พยายามกด กดล็อกเบอร์ไว้ก็จะดีนะห้ามห้ามกด speed นะครับสวิตช์ ข้อเสียการใช้ ดี ซี สว่านไว้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลูกหมูที่เราจะใช้ตัดเหล็ก
ต้องตุตาที่ซื้อมาสองสามพันบริเวณเวียก
นะครับ วิธีการใช้ ก็ให้ถอดปลั๊กเอาอย่าปิดสวิตช์นะครับ
นี่ถือเสียงแดดแล้ว
ถอดปลั๊กเอามันจะละลาย อ่ะหยุดก่อนช่างเมย์ต่อไปแล้วทีวีครับจะดูทีวีแล้วใช้ได้อยู่เปล่าจะจะเทียบเนี่ย
อะไร ฮะ
ใส่เลยบ่ได้ดอกสร้างเบิ่งเอารถ
แต่ว่ามึงกับมึงดีๆอยู่ได้ยังไงมันมามั่งหนานั่งก็ได้ไป
โอ้ยมันมีใส่ไว้แล้วบ่
ใส่บ่ได้ละล่ะมันบ่มีปลั๊กมัน
ดาวเทียมใส่ไว้แล้วกล้องเป็นรุ่นเก่าแล้วมาเนี่ย เปิดทีวีได้อยู่ ดาวเทียมน่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะเนี่ย อ่ะไฟไฟทีวีมาแล้วนะครับจะ สวิตช์อยู่ไหนไม่รู้รุ่นนี้ อืม เออเดี๋ยวสร้างลูก สร้างน้อยเหนืออย่างเดียว อ้าวเปิดตัวไหนเนี่ย กดไม่ติดนะ ไม่ได้ใส่โดนป่ะ
โอ้ยแกมาจากปีเลยมันโดดเอาหนึ่งสี่ห้า
อ๋อปุ่มล่างปุ่มล่าง
มันบ่มีรีโมทมันเปิดได้อยู่บ่สร้าง
ได้ครับกดปุ่มได้ยัง
เออคือ
ถ้ามันใส่ได้นะ
ก็มึงดีๆอยู่ดิเอาเนี่ย
นะ ทีวีไม่ได้ใช้นานแล้ว
อืม
ตัวนี้ก็กล่อง พี ไอ มันไม่ใช่ เอช ดี นะเป็นรุ่นเก่า นานแล้วสงสัยจะได้ยกชุดใหม่ละ
ต้องไปซื้อตัวใหม่มาใส่แต่มั้ง
อืม โอเคอ่ะติดตามตอนต่อไปครับครับ ทีวีมีปัญหาอยู่ครับตอนนี้ก็ให้ช่างเมย์ขุดนะครับ วัดแล้วนะครับ ขานะครับเหล็กยังไม่มาอยู่ ก็ กว้างหนึ่งเมตรนะครับ ยาวห้าเมตรนะครับ นะตามแผง แผงตีไว้แผงละเมตรนะครับ ก็ห้าเมตร สั่งเหล็กสามเส้นจะพอวะเนี่ย หลุมก็ลึกห้าสิบเซน ตั้งแผงเสร็จค่อยเทก็ได้นะครับ ต้องปรับระดับเสาเอาตามเหล็ก ตามงบประมาณเหล็กน้อย ยึดแผงโพลี สามร้อยสี่สิบวัตต์ห้าแผง นี่นะครับ ใช้เสียมขุด โอ้เสียมนี่ก็มีสองอันแล้วนี่นึกว่ามีอันเดียว
อืมพอแล้วพอ
หน้าได้ไหมหน้าได้ไหม โอ้ อย่าละอย่าลึกหลายก็ได้ดอกเพื่อจะได้หนุนขึ้นมาบัดนั้น ต้องปรับระดับอีกที
สร้างหนูนี่ก็ทำเนาะรวยแล้วเนาะสร้างหนูนี่เนาะ
ใช่
ทักษิณเป็นนายกก็ สร้างหนูเนี่ย
ดูแดดใกล้เที่ยงละ อ่ะวันนี้ใส่เสื้อ สีเดียวกันเลยกับช่างแมวนี่